สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาแนะนำสองตัวล่างลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนจะมาดูนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ การคำนวณนี้นะคะ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูสองตัวล่างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เน้นที่หลักหน่วยเป็นเลขสองกับเลขสามนะคะ มันก็หลุดเนาะ มันดันไปออก เก้าสอง ข้างบนนะคะ แล้วก็ เก้าหก ข้างล่าง แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ตัวเน้นให้เน้นไม่ถูกนะคะ มันเข้าตัวนี้นะคะ เก้าหก ล่างตรงๆเลยนะคะแอดบอกไม่ต้องกลับมันก็เข้าตรงจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูงวดนี้เนาะหลักสิบนะคะ สิบล่างนะ ใช้หลักแสนบวกกับหลักร้อยบนนะคะ แล้วก็หลักหน่วยใช้หลักแสนบวกกับหลักหน่วยบน แล้วก็บวกสองคงที่นะคะ เห็นไหมมันอาจจะตัวเล็กไปหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ อ่ะ ก็มาดูนะคะ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดลบหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะเป็นลบหนึ่ง x ลบหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้าบวกหกได้สิบเอ็ด แล้วก็เป็นหนึ่ง ศูนย์ สอง สามนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนหลักหน่วยก็เป็นห้าบวกกับสองก็เป็นเจ็ด แล้วบวกอีกสองก็เป็นเก้านะคะ ก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง น่าจะหลักสิบนะคะ มาที่หนึ่งกับสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง น่าจะหนึ่งกับสองนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนก่อนเนาะ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสอง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เดี๋ยวจะย่อให้นะคะ ถ้าใครชอบชุดนี้ก็จัดไปนะคะ แต่เดี๋ยวแอดขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าหลักหน่วยมันตรงที่ห้าหกเจ็ด อ่ะสูตรนี้ เก้าสองล่างไม่เข้านะ เข้าเก้าหกเนาะ อันนี้ถือว่าผิดนะคะ แอดเน้นเก้าสองเก้าสามก็ไม่เข้าเนาะ แต่หลักสิบแอดเน้นถูกนะคะ ออกเก้าหก มาดูสูตรนี้กันนะคะ สูตรนี้งวดที่เจ็ดนะคะ ห้าเก้า เก้าหก เก้าสอง ใช้หลักพันบวกเก้าคงที่ ส่วนหลักหน่วยใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะคะ ก็จะเป็น เก้าบวกเก้า เก้าสองสิบแปด ลบหนึ่งเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นเก้า ศูนย์ ส่วนหลักหน่วย ได้สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้ เจ็ดสี่ เจ็ด ห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เอามาดูสูตรที่สามนะคะ อันนี้สูตรเก่าเนาะ มาดูงวดที่สิบนะคะ ห้าเก้า เก้าหก เก้าสอง ใช้หลักพันบวกกับหลักร้อย พันบวกร้อย หลักหน่วยใช้คูณสอง ก็จะได้ ห้าบวกหก ก็ได้สิบเอ็ดนะคะ อันนี้นับเรียงตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนหลักหน่วยเก้า เก้า สอง สิบแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้ หนึ่งแปด ชนที่เลขหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หลักสิบแอดได้หนึ่ง สอง สามนะคะ เน้นมากที่สุดก็คือเลขหนึ่ง แต่หลักหน่วยมันไม่โดนของแอดเลย หลักหน่วยมัน อันนี้มันชนที่เลขเจ็ดเนาะ มันชนที่เลขเจ็ด หลักหน่วยได้ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด มันก็จะมีชุดเนี้ยที่ได้นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งสี่ อันเนี้ยตัวเนี้ยต้องกลับนะคะ หนึ่งสี่ แปดติดดับไม่มีแปดนะคะ หลักหน่วย เก้า ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง น่าจะมาที่หลักสิบเลขหนึ่งนะคะ มันจะได้ เนี่ย หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด มันเป็นสูตรนี้นะคะ มันหลักหน่วยเนี่ย แอดว่ามันน่าจะมาสูตรนี้ แต่หลักสิบ เนี่ย มันจะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ที่มันชนนะคะ มันชนได้ศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็มีสองอีกตัวหนึ่ง มัน มันจะได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เอาแค่ เอาแค่แปดชุดนี้พอนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ ค่ะ แอด เนี่ย สูตรเนี้ย แอดว่ามันจะน่าจะมาหลักหน่วยตั้งแต่เจ็ดลงมานะคะ เจ็ด หก ห้า สี่ ส่วนหลักสิบ แอดว่ามันน่าจะมาสูตรนี้นะคะ สูตรเนี้ย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มันน่าจะมาที่ หนึ่ง สอง สาม อ่า มีศูนย์ด้วยเนาะ เพราะมันชนที่ศูนย์นะคะ เด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง เนี่ยค่ะ แอดว่าน่าจะมาสามตัวนี้หลักสิบ ถ้าใครจะเพิ่มสองอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แต่แอดเน้นที่หลักสิบเป็นเลขหนึ่งนะคะ หรือใครจะรูดหนึ่งก็ได้นะคะ เน้นที่หลักสิบนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ล่างนะ เดี๋ยวก่อน ล่างหลักหน่วยเด่นที่ น่าจะเป็นหกกับเจ็ดนะคะ เดี๋ยวนะ ห้าหกเจ็ดค่ะหลักหน่วย น่าจะเป็นที่เลขเจ็ดนะคะ ก็คือหนึ่งเจ็ดเนี่ยค่ะ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด ส่วนหลักสิบเด่นมากที่สุดได้ตัวเดียวนะคะ คือเลขหนึ่ง แอดว่าชุดนี้มันน่าจะมา <coughs> มันน่าจะมา มาตรงนะคะ เหมือนงวดที่แล้วที่แอดให้ มันก็มาตรงแต่มันมา มันมาที่ล่าง เก้าหก แอดเน้น เก้าสอง ให้นะคะ ส่วนบนแอดเน้น เก้าสี่ มันมา เก้าหก นะคะ มาชุดนี้นะคะ อ๋อ ไม่ใช่ ล่างมันมาชุดนี้นะคะ เก้าหก บนมันมาชุดนี้ เก้าสอง นะคะ แอดก็เน้นให้เนาะ เก้าสอง เนาะ เพราะว่าแอดเห็นว่ามันเด่นนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันสลับเนาะ อันเนี้ยเนาะ เก้าสอง มาบน เก้าหก มาล่างนะคะ เดี๋ยวแอดขอไปไล่สูตรดูอีกทีนึงนะคะ มันน่าจะเป็นชุดนี้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ